สวัสดีครับพี่น้อง พบกับช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน OFFiCIAL ฮอดแล้วฮอดแล้วฮอดแล้วครับพี่น้องนี่ครับ ตลาดมาซิเออ ฟังซื้อกัน ตลาดมาซิเออ หมายความว่า
เอิ้นยากนะ
บ่ยากดอก คือตลาดคือมาโลดมาโลดแต่นะ <laughs> มาพี่ มาโลดนะครับนี่ครับพี่น้อง จริงๆก็มาฮอดแต่เด็กแล้วครับ แต่มันบ่ไหวครับพี่น้องเพิ่งตื่น บ่ไหวดีพี่น้อง
เขาเปียกขึ้นซัก
เปียกเปียกเบิดเนาะ
เก็บความเปียกซักผ้า
เอาสวัสดีแม่โฮม
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เจ้าหูบอเตซาบุญนั่นผู้จัดเขาเจ้าของเขาเจ้าดีพอเล่นแล้วปั๊บเนาะเก็บของในสักพักใครในจอข่อยเก็บแล้วปั๊บหึมมาว่าแม่น
ประมาณ10กว่านาทีนี่แหละ
โอ้เปียกเบิดเป็นวะ
เปียก
ตะลุโตนเนาะเก็บทันบ่ล่ะ
บ่เปียกมันเสียหายเปียกมันซักแล้วว่าหัน
รถพุ่มพวงนี่ <laughs> ว่ามันรถขายของเก่าเว้ย ได้ยังกินล่ะกินข้าวแต่เช้าแต่เสี้ยวแท้
ไก่
กินข้าวกินยาดิ
ข้าวหมกไก่กินข้าวแล้วก็กินยา
เออก็มาก็ได้เวลา ทำการทำงานตัว
น้อยก็สิได้ลงงานลงการ
บ่แม่นรายงานข่าวรายงานหยังให้พี่น้องเบิ่งตัว
บ้านนั้นก่อน อำเภอก่อน
อำเภอไส มันก็บางพี่ล่ะนี่
เอามาพี่นะ
เจ้าสิว่าเป็นอยู่บ่ล่ะ ตลาดมาซิเออว่าด้วย
จำได้ตลาดมาซิเออ มาโหลดมาโหลดแล้ว
เออตลาดมาโลดนั่นแหละครับ มาที่ละเออนี่นะ นี่ครับพี่น้อง ก็เหมือนเดิมครับแดดเปรี้ยงคือเก่าครับกรุงเทพกรุงไทย แล้วสักพักกัน พอแปะมานี่ กินยาเลยเด้อกินยามาเด้อรัดมาเด้อ ครับ นี่ครับพี่น้อง แม่โฮมครับ ผมบ่มั่นใจระหว่างกัน ร้านนี้ฝั่งนี้ครับร้านฝั่งพุ่นครับ แต่ผมคิดว่าสิเป็นฝั่งนี้มากกว่าครับพี่น้อง กว้างใหญ่ไพศาลครับถือว่ากว้างขวางเลยครับนี่ ทีมงานเขาก็ผูกเปนนอนกันครับ น้องๆแดนเซอร์ก็นอนฟังใครนั้นมีโฮมให้นอนพี่น้องว่างนี่ นี่แหละครับ ชีวิตหมอลำ เอา ให้เจ้าก็มีห้อง ให้อยู่ คือบ่พากันเปิดประตูเขาคนละห้องล่ะ คือหยังนี่ <laughs> เอาเปิดมาเอา นี่ครับพี่น้อง ชีวิตหมอลำเฮาพากันรับกันนอนนั่นนี่ครับใครเนี่ยมีโฮมครับนี่ บางคนก็นอนตากแดดแดดไล่พุ่นแหละครับแดดส่องหน้าพุ่นจังตื่นครับ เป็นเรื่องธรรมดาครับธรรมชาติของหมอลำ นี่ครับ น้องแดนเซอร์ก็นอนกันทั้งพุ่นครับ แค่นั้นมีวางอยู่วางโฮมนี่สิพี่น้อง คือมื้อวานนี่ตายบ่มีกับวางอยู่ นี่ครับ ลมพัดเย็นดีครับตอนนี้ ยามเช้าๆ นี่ลมยังพัดเย็นดีอยู่ นี่ ตอนนี้ยังบ่ทันแน่นอนครับ เพราะว่าเขาเจ้ายังบ่ทันมาบอก ตั้งฝั่งใด ทีมงานเฮาก็พากันนอนบ่ครับ บ่าวตุ้ยก็อยากนอนนะครับนี่ สิตายแล้วนี่ ก็อดเอาครับ มันได้เวลา มันกระวนกระวายโลด อยากถ่ายให้พี่น้องป้องปายเบิ่งเลยแหม มันเคยถ่ายเนาะพี่น้อง นี่ ห้องน้ำห้องในสะดวกครับนี่ สองฝั่งเลยครับ ฝั่งนี้ก็ฝั่งนี้ห้องน้ำครับ แต่ผมคิดว่าฝั่งนั้นแน่นอนครับ เดี๋ยวตั้งไว้ที่ฝั่งฝุ่น 1,000% ผมว่านะ น่าสิบ่แม่นฝั่งนี้ดอก นี่ครับ โอ้ เมื่อคืนนี่พี่น้อง เป็นจั่งใด ผู้ใดได้ไปบ่ครับ ผู้ใดได้เบิ่งบ่ โอ้ย คนอะยะพี่น้อง ว่าสิบ่มีคนขนาดวันธรรมดาเลยครับนี่ เต็มวิกเลยครับ วิกแตกเลยครับเมื่อคืนนี่ โอ้ย บ่าวตุ้ยขึ้นท้ายนี่ขนลุกยาบๆ นะ มาจั่งใดไทยวัสดุนี่บ่ต้องห่วงเลยครับ อะยะ ผู้ใดว่าสนามปราบเซียน บ่มีครับ บ่มีปราบเซียนดอก ใส่กับมันสาวน้อยเฮาบ่ได้ครับ บอกไว้เลยตอนนี้ นี่ครับ ตลาดมาซิเออ เอิ้นยากกระดอกไป นี่ ข้างหน้าก็ว่าแม่นอพาร์ตเมนต์หมดแล้ว หรือโรงแรมบ่ฮู้ครับ เป็นตลาดใหญ่ครับ <coughs> ทีมสังกะสีกับทีมเมื่อคืนนี่มันส่ง นี่ครับ ใครแน่ลังเฮาเก็บขึ้นทันครับเมื่อคืนนี่ เก็บขึ้นได้ประมาณแป๊บหนึ่งครับ ฝนลงมา โอ้ย นี่ ฝั่งนี้ก็นอนทั้งฝั่งพี่ พอหยุดก็นอนอยู่ เอา ช่างหน่วยทำอะไร ทำอะไร ซักผ้าเหรอ เมื่อคืนนี้ตากฝนอยู่ใช่ไหม
โอ้ ฝนยังมาตกอีกเลย
งึดหลายเนาะ ใครน่ะเก็บของแล้วแม่
เก็บของแล้ว
แต่เวทียังบ่ทันแล้วเด้ แต่จอเจอใครแน่ เขาเบิดเลย ใครแน่ หึมลงมา ใครแน่ประมาณ 10 นาทีได้อยู่มั้งเนาะ
โอ้ โดนเติบ
โดนเติบอยู่ห้วย เอเล่เลยเปียกเบิด
ตกอย่างแฮงเลย
ว้ายอย่างหนักเลยเหรอ ตกแห้งเลยเหรอ โอ้เอา เย็นสบายครับตลาด
เสียหายไป
ตลาดเอิ้นยากก็ดอก มาซิเออ
ลาน
มาซิเออ
มาซิเออ
มาโลด มันตลาดมาโลด นี่ครับพี่น้องโอ้ ซื้อว่าไงครับไงเลยแหละตลาด นอนล็อกไผล็อกมันเอา นี่ครับ ส่วนทีมงานมารับมานอนกัน พากันลุกแล้วครับ เตรียมตัวแล้วบางช่องเคย แต่คิดว่าประมาณเที่ยงประมาณบ่ายแหละตั้งผมมา แม่นบ่ แม่นบ่ไอ้เฒ่า บ่ไอ้เข้ม ยังบ่ทันตั้งดอกแม่นบ่ ยังบ่ทันตั้งเวทีแม่นบ่ สิขวบเก่าบ่เลยเนาะ ฮ้อนคัก แต่ยางซื้อเหงื่อแตกเลยพี่น้องเอ้ย นี่ครับ อันนี้เป็นอพาร์ตเมนต์หรือโรงแรมครับนี่ อาจจะเป็นโรงอพาร์ตเมนต์มากกว่าเนาะ นี่ครับพี่น้องโอ้ใหญ่เติบเลยพี่น้อง รถครัวจอดทั้งฝั่งทั้งผล แค่นั้นมีโฮมอยู่โฮมเช่าพี่น้องวางนี้มันดีวางนี้นะ นี่ อุ้ยแดดแดดพี่น้องแดดแต่มีลมอยู่เล็กน้อยแค่นี้ ครับพี่น้อง เอาพี่น้องผู้ใดบ่ทันเข้ากลุ่มเด้อ ยังทันอยู่เด้อพี่น้องเด้ออีก5มื้อ6มื้อ เพราะว่า27ฮอดวันที่5มื้อนี้ครับสิ้นเดือนพอดี พอเข้ากลุ่มครับ ใหม่พัชรีใกล้แล้วผมว่ามื้อใดแหละ เมื่อล่องเกือบมื้อสุดท้ายบ่ถ้าเบิ่งครับเอา ผู้ใดยังบ่ทันเข้ากลุ่มก็ฟ้าวเข้าบัญชีเดิมเงื่อนไขเดิมครับ แล้วกับผู้ใดอยู่ใกล้ๆนี่ครับตลาดมาซิเออร์นี่ครับ แถวบางพลีสมุทรปราการนี่ มาให้กำลังใจนะครับเด้อผู้ใดสะดวกมามื้อนี้มาให้กำลังใจกันผู้ใดอยู่ใกล้ๆ เดี๋ยวมาบ่ทันได้อัญญะได้คน เขาบ่ได้เด้ คือว่ามื้อนี้ก็สิบ่แม่นผู้จัดเก่าบ่มื้อคืนนี่บ่เอาถาเบิ่งครับ นี่ แล้วก็อย่าลืมครับ เบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง บ่าวตุ้ยลำเพลิน Official ให้ทะยานเข้าสู่ 80,000 ซับเนาะพี่น้องเนาะ มีหยังก็สิรายงานให้พี่น้องเบิ่งดีๆแหละครับรายงานบรรยากาศเหมือนเดิมสไตล์ ใครสไตล์มันนะครับเนาะ คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้คลิปหน้าจั่งพ้อกันใหม่ เบิ่งแล้วก็เหมือนเดิมคือบ่าวตุ้ยว่าแหละครับคอมเมนต์เข้ามา ติเพื่อก่อบ่าวตุ้ยนี่ น้อมรับเลยครับทุกคำติชมเลย อย่ามาปั่นอย่ามาป่วนเนาะมันม่วนอย่างเดียวช่องนี้ แล้วก็ให้กำลังใจทีมงานเบื้องหลังเฮาสุขุสุคนนี่ครับ เพราะว่าเบื้องหน้านี่ ก็ บ่ทันปานใดเบื้องหลังตอนนี้โอ้ หน้างานนี่มันถือว่าหนักหนาสาหัสครับ เอา ไปครับบ๊ายบายสวัสดีครับ